วันนี้เรามาดูต่อเรื่องการหา จุดยอดหรือจุดวกกลับเนี่ยแบบใช้สูตรนะนักเรียนดูหน้าที่ 22 ตัวอย่างที่ 23 จงหาจุดวกกลับและค่าสูงสุดต่ำสุดโดยใช้สูตรต่อไปนี้มาดู ข้อที่ 1 นะ ขั้นแรกเราหา x ก่อน x เท่ากับลบ b ส่วน 2a ก็คือลบของลบ2ส่วน2คูณ1ก็คือ2ส่วน2ก็คือ1ในกรณีที่ x ได้เลขออกมาแบบนี้คือค่ามันเป็นเลขน้อยๆไม่ได้เศษส่วนไม่ได้ทศนิยมนักเรียนสามารถเอา x เนี่ยไปแทนในสมการได้เลยก็คือ1กำลัง2ลบ2คูณ1ลบ2ก็จะเป็น1ลบ2ลบ2กลายเป็น1ลบ4ก็คือลบ3เนาะเราก็เลยได้ว่าจุดวกกลับ ก็คือคู่อันดับ1กับลบ3แล้วก็อันนี้มันเป็นลักษณะหงายเพราะฉะนั้นได้ค่าต่ำสุดนะ ค่าต่ำสุดก็คือลบ3นั่นเอง ข้อที่1นะไปข้อที่2เหมือนเดิมนะ x เท่ากับลบ b ส่วน 2a ก็คือลบ4ส่วน2คูณลบ1ได้2เลขสวยเหมือนกันก็แทนค่าเลย2 2 4 4 2 8บวก1เป็น9ลบ4เหลือ5นะเพราะฉะนั้นได้จุดวกกลับ ก็คือคู่อันดับ2 5ข้อนี้เป็นลบมีลบอยู่ข้างหน้าเนี่ยแสดงว่าให้ค่า สูงสุดนะ ค่าสูงสุดก็คือเลข5นั่นเอง ไปข้อที่3 x เท่ากับลบ b ส่วน 2a นะครูเขียนสูตรบ่อยๆจะได้จำได้ ก็เป็นลบ2ส่วน2คูณลบ3ลบหารลบเป็นบวก2ตัด2เพราะฉะนั้นเหลือ1ส่วน3เลขแบบนี้นี่ถือว่าไม่ได้เลขสวยนะมันเป็นเลขที่เป็นเศษส่วนเพราะฉะนั้นเราใช้สูตรดีกว่า y เท่ากับ 4ac ลบ b กำลัง2ส่วน 4a แทนค่าลงไป a เป็นลบ3 c ไม่มีนะก็คือ0ลบด้วย224หารด้วย 4a ปรากฏว่าข้างหน้าเป็น0ละมันก็เลยได้ลบ4หารด้วยลบ12 4 1 4 4 3 12เพราะฉะนั้นได้จุดวกกลับคือ1ส่วน3คู่กับ1ส่วน3ข้อนี้มีลบอยู่ข้างหน้าแสดงว่า ให้ค่าสูงสุด 1ส่วน3นั่นเอง อันนี้สั้นๆนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะ มีอยู่5ข้อด้วยกัน แบบฝึกหัดที่10โอเคครับ สวัสดีครับ